เชิญครับ เดินครับ
จริงๆแล้วไม่ว่ากับใครที่จะมีคู่รักหรือยังเนี่ยก็สำคัญแล้วก็ควรจะรู้เอาไว้นะคะ อย่าง ถ้าน้องๆเนี่ยวันนี้จะต้องมีนัดหรือว่าไปเดทกับใครกับแฟนหรือว่าน้องๆหนูๆที่อยู่ในสต็อกใน control ของน้องเนี่ย สิ่งสำคัญที่น้องไม่ควรลืมที่จะพกติดไปเลยก็พูดแบบไม่ต้องอายนะคะนั่นก็คือถุงยางอนามัยเพราะว่า เพื่อความปลอดภัยเวลาที่เกิดว่ามีอะไรฉุกเฉินขึ้นมาโดยที่บางทีอาจจะตั้งใจและไม่ได้ตั้งใจสิ่งนี้จะเป็นสิ่งสำคัญที่จะช่วยให้เราเนี่ยสามารถป้องกันและก็ save